คณะกัลยาณมิตรและสาธุชนในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีรวมพิธีมุทิตาสการะอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้วเพื่อกตัญญูบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตชีโว วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีมุทิตาอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตชีโวและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว Boon News ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ผ่านทางช่องทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ ทีวี ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ Boon News ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆ อีกทั้งข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาฝากให้ทุกท่านติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในช่วงนี้นะครับ คณะกัลยาณมิตรและสาธุชนในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีร่วมพิธีมุทิตาสการะอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายครับ ซึ่งคณะกัลยาณมิตรและสาธุชนในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมพิธีมุทิตาเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายณศาลาประชาคมวัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดรวิรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามและผู้แทนกัลยาณมิตรรุ่นบุกเบิกสร้างวัดพระธรรมกายตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้น้อมถวายธูปเทียนแพและดอกไม้สักการะรวมทั้งปัจจัยบูชาธรรมเพื่อน้อมกตัญญูบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นสาธุชนและคณะต่างๆอาทิสมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวงคณะผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามทีมพลังท่าโขลงผู้แทนบริษัท Quality House ได้ถวายปัจจัยน้อมบูชาธรรมพร้อมรับของที่ระลึกจากหลวงพ่อก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมสื่อวิดิทัศน์ประมวลภาพการสร้างบารมีอันงดงามของหลวงพ่อทัตตชีโว นอกจากนี้หลวงพ่อได้เมตตากล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าตอนหนึ่งว่า ในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของหลวงพ่อ ขอให้ทุกท่านรักษานิสัยรักความสะอาดกับความมีระเบียบเป็นหลัก และตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ดี เมื่อเราทำเป็นแบบอย่าง และคอยฝึกสอนลูกหลานไปด้วย สามสิ่งนี้จะเป็นการช่วยพัฒนาชุมชนคลองสาม และจะเป็นต้นแบบการพัฒนาให้ชุมชนอื่นๆนำไปใช้ ขยายต่อทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังทำให้คนทั้งโลกไว้ดูเป็นแบบอย่างครับ
หลวงพ่อทัตตชีโวคือ พระผู้ใหญ่นะครับพระพ่อของคนของสาม ทุกครั้งที่เราเกิดความเดือดร้อนหลวงพ่อช่วยเสมอ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชาวคลองสาม เราปฏิเสธไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องน้ำ ท่วมหรือปัญหาที่เกิดขึ้นหลวงพ่อก็เป็นร่มโพล่มไทรให้เรา ชาวคลองสามชาวสมพันธ์หมู่บ้านทุก ทุกคนนะครับในในในสมาชิกของหมู่บ้านเราทุกคนล้วนแล้วแต่ได้รับ ความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเสมอมาวันนี้เราได้นำ ดอกไม้ได้นำปัจจัยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดได้นำความรู้สึกของพวกเราชาวสมาพันธ์ มาถวายสักการะหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อนะครับสมความปรารถนาในทุกอย่างที่หลวงพ่อต้องการ หลวงพ่อต้องการเผยแผ่พุทธศาสนาพวกเราสมาพันธ์ก็พร้อมที่จะช่วยกันสนับสนุนโครงการของหลวงพ่อทุกๆโครงการให้หลวงพ่อมีอายุยืนยืนขึ้นไปเยอะๆนะครับ
วันนี้ดีใจมากนะคะ โชคดีที่ได้มีโอกาสมาในงานกราบมุทิตาจิตของหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะก็วันนี้ได้ข้อคิดนะคะในการใช้ชีวิตนะคะได้หลักการนำไปใช้ในการใช้ชีวิตในหลายๆเรื่องนะคะเนื่องจาก วัดกับชุมชนมีความเชื่อมโยงกันนะคะได้ข้อคิดจากหลวงพ่อนำไปปรับใช้ ทั้งในชีวิตส่วนตัวนะคะแล้วก็ในการทำงานส่วนรวมนะคะเพราะว่าในส่วนของกลุ่มพลังท่าโขลงเองก็คือ ทำงานในส่วนรวมในพื้นที่ของเทศบาลเมืองท่าโขลงนะคะในชุมชนในย่านคลองสองนะคะก็อยากให้ ชุมชนนะคะมีศีลธรรมนะคะคนในชุมชน มีศีลธรรมนะคะมีความดีเป็นที่ตั้งนะคะมีระเบียบมีวินัยอย่างที่ท่านหลวงพ่อได้ให้คำสอนในวันนี้นะคะเพื่อนำไปปรับใช้แล้วก็ทำให้บ้านเราเมืองเรานะคะบ้านกับวัดอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
จากที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ โดยคณะกัลยาณมิตรศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้ว เพื่อกตัญญูบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตชีโวครับ ณ แผ่นดินทองพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ได้จัดกิจกรรมธุดงค์กตัญญูบูชาธรรม แปดสิบ ปี เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปี โดยการจัดบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้วขึ้น ซึ่งในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานั้น ได้ทำพิธีมอบผ้าเฉวียงแก้วแก่อุบาสก และสบายแก้วแก่อุบาสิกา พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีขอบวชอุบาสกแก้วและอุบาสิกาแก้ว รวมถึงการกล่าวคำอาราธนาศีลแปด โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทก่อนที่จะทำพิธีมอบผ้าสบายแก้วว่า วันนี้ถือเป็นวาระพิเศษ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโว ครบรอบ แปดสิบ ปี เป็นการแสดงออกถึงความรัก ความเคารพของลูกหลานหลวงพ่อชาวจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีต่อหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งหลวงพ่อท่านได้อุทิศชีวิตมายาวนานในการทำงานพระพุทธศาสนา จึงอยากจะให้ทุกท่านได้ตั้งใจใช้เวลาช่วงนี้ บวชทั้งกายและใจให้ใสสว่าง ด้วยอำนาจแห่งศีล สมาธิ และปัญญา ทั้งภายในและภายนอก ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดี ให้ใจของเราผ่องใส เพื่อน้อมนำบุญที่เกิดขึ้นนี้ ถวายบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นได้ประกอบพิธีมอบผ้าเฉวียงแก้วและผ้าสบายแก้วจากคณะสงฆ์ โดยผู้เข้ารับการบวชอุบาสกและอุบาสิกาแก้วทุกท่าน ต่างมีความปลื้มปิติใจในครั้งนี้ และเป็นภาพที่งดงามเป็นอย่างยิ่ง หลังจากรับผ้าสบายแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ทำพิธีขอบวชอุบาสกและอุบาสิกาแก้ว โดยมีผู้แทนอุบาสกแก้วและอุบาสิกาแก้ว จำนวน เก้า ท่าน น้อมถวายผ่านธูปเทียนแพและผ่านพุ่มสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ รวมทั้งน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ จากนั้นผู้แทนอุบาสกแก้วคือกัลยาณมิตรสมเกียรติ และกัลยาณมิตรสมพรเกาเล็ก ได้นำกล่าวคำขอบวชอุบาสกและอุบาสิกาแก้ว เพื่อยกตนเข้าสู่การบวชเป็นอุบาสกและอุบาสิกาแก้ว ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่ยังความปิติให้เกิดขึ้น เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ ที่คณะศรัทธาสาธุชนกว่า สี่ร้อย ท่าน ได้ร่วมกันสร้างบารมีในครั้งนี้ เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าของชีวิต และที่สำคัญเป็นการมารวมกันปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อทัตตชีโว เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีของท่านอีกด้วยครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะคะที่เป็นงานบุญพิเศษแล้วก็เป็นงานบุญที่สำคัญนะคะ สำหรับ เนื่องด้วยในวาระวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ วาระนี้ก็คือครบอายุวัฒนะนะคะ แปดสิบ ปี ตัวของของปิ่นเองเนี่ยมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะมาร่วมงานบุญนี้นะคะเพราะว่างานบุญนี้เนี่ยเป็นงานบุญอีกหนึ่งบุญที่ว่า ตัวเราเองจะแสดงความกตัญญูนะคะน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะหนึ่งในความดีที่เราเป็นหนึ่งของต้นบุญต้นแบบนะคะที่เราจะมาร่วม กันนะคะสร้างความดีสร้างความกตัญญูนะคะบูชาครู ที่สั่งสอนลูกๆทุกๆคนนะคะ ทั่วโลกนะคะ ทั้งอบรมพระนะคะ ลูกพระ ลูกเณร อุบาสก อุบาสิกานะคะ ทั่วโลกสำหรับโครงการบวชอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้วนะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยหนึ่งสำคัญกับครอบครัวของเราเนาะ ถ้าครอบครัวของเราเนี่ยมีศีลมีธรรมนะคะ มีการปฏิบัติธรรม มีการนั่งสมาธิกันนะคะ อ่า สันติสุขจะเกิดขึ้น เริ่มต้นจากครอบครัวก่อน พอเริ่มต้นจากครอบครัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำครอบครัวของเราที่เป็นต้นบุญต้นแบบนี้นะคะ นำไปสู่สายตาของคนรอบข้างนะคะ และตัวเราเองครอบครัวของเราเองเนี่ยประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะคะ เราก็สามารถที่จะนำสิ่งดีๆนี้ไปบอกกับคน บุคคลภายนอกที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ คือการกระทำทุกอย่างความดีทุกอย่าง เราขอที่เริ่มต้นที่ตัวเราเองที่ครอบครัวของเราที่เป็นต้นบุญต้นแบบก่อนนะคะ
ปลื้มในตัวท่านมากค่ะ เพราะเพราะเราก็ศรัทธาท่านนับถือท่านว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ในทางทางธรรมกับพวกเรามากมาย หาที่ไหนเปรียบไม่ได้ คือเป็นที่หนึ่งในใจของเราคือหลวงพ่อทัตตะ ไม่รู้จะพรรณนาถึงความมีที่เรามีศรัทธากับท่านยังไงเนาะรู้รู้อย่างเดียวว่าศรัทธาและรักท่านเนาะวันนี้ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงไปอีกนานๆค่ะ คือโครงการนี้เปิดโอกาสให้เราได้มาก็รู้สึกว่าเราก็ปิติเนาะมีความสุขกับการมาปฏิบัติธรรม หลายครั้งที่มาที่นี่ก็มีความสุขกับการปฏิบัติมากๆ ก็อยากให้ทำแบบนี้จัดแบบนี้อีกค่ะ คือยินดีและดีใจกับการจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะทำให้ญาติโยมที่เนี่ยหรืออุบาสิกาอุบาสกที่เนี่ยก็ตื่นเต้นและก็ดีใจที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมานะคะ
ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้สั่งสมบุญทุกๆบุญทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาเพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโวในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีของท่านครับร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับทางเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนสัมพันธ์วัดพระธรรมกายนะครับที่เดินทางเข้าพบสื่อมวลชนเพื่อร่วมอวยพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับโดยพระมหานพพรปุญญชโยปเรียนธรรมเก้าประโยครองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนสัมพันธ์ได้เดินทางไปอำนวยพรปีใหม่สื่อมวลชนและขอบคุณสำนักข่าวต่างๆที่ได้นำเสนอข่าวของวัดพระธรรมกายมาอย่างตลอดต่อเนื่องซึ่งในครั้งนี้ได้เข้าพบคุณธีรพงษ์เหลืองทองกุลบรรณาธิการข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เดลินิวส์คุณณัฐทิพย์สุดาโตรักษาผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวสังคมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าคุณโชคชัยชัยชนะผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการบริษัทสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จำกัดคุณสัมพันธ์ชเอมรองผู้อำนวยการฝ่ายข่าวสำนักข่าวอมรินทร์ทีวี ในการนี้ทีมงานได้มอบพระของขวัญ สื่อธรรมะ และของขวัญปีใหม่ พร้อมทั้งได้พูดคุยถึงแนวทางในการจัดกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายอีกด้วยครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันที่ข่าวต่อมากับทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ ที่ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ครับ ซึ่งภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร อาราธนาศีลห้า และแสดงธรรมหนึ่งธรรมาสน์ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์บุญชอบ อธิพโล ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดธรรมนิยามสูตร พร้อมทั้งได้นำประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นตัวแทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร และกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ต่อมากัลยาณมิตรอำนาจชัยชนะ กัลยาณมิตรดุษฎีแซ่แต้ ประธานในพิธี ได้อัญเชิญขบวนผ้าป่าบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ก่อนที่จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในการนี้พระอาจารย์พรหมสารอภิวัฒโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยปลา สิบ กิโลกรัม ส่วนสาธุชนได้น้อมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ต่างมีความสุข อิ่มบุญกันทั่วหน้า และจะทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก ให้มาร่วมงานบุญอีกในครั้งต่อๆไปครับ คุณผู้ชมครับกิจกรรมการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนื่องในวันพระนั้น เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ เราจะได้เข้าไปสั่งสมบุญทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา และนำบุญทุกบุญนั้นอุทิศให้กับหมู่ญาติบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ถือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อท่านอีกด้วยครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันที่ข่าวต่อมานะครับ โดยทางชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ร่วมกับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย จังหวัดอุทัยธานีครับ ได้จัดโครงการเข้าค่ายศีลธรรม ความดีทั้งโรงเรียน ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยขึ้นครับ โดยระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ร่วมกับคณะคุณครูโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย จังหวัดอุทัยธานี ได้จัดโครงการค่ายศีลธรรม ความดีทั้งโรงเรียน ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ให้กับนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดอุทัยธานี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวนกว่า สองร้อย คน ณ หอประชุมโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดอุทัยธานี โดยกิจกรรมในวันแรกน้องๆนักเรียนได้เรียนรู้มารยาทชาวพุทธ และฟังธรรมะเรื่องศีลห้าพาสุข จากนั้นได้ฝึกสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร นั่งสมาธิ และฟังธรรมะต่อในภาคบ่ายเรื่อง ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย พร้อมทั้งได้เข้าฐานกิจกรรม ห้าห้องชีวิต เพื่อให้น้องๆได้ลองลงมือปฏิบัติจริงด้วยตัวเอง ส่วนกิจกรรมในวันที่สองนั้น คณะคุณครูและนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และฟังธรรมะเรื่อง เคารพและกตัญญู สำหรับในภาคบ่ายได้รับฟังธรรมะเรื่อง กฎแห่งกรรม ส่วนในช่วงท้ายได้ร่วมกันทำความสะอาด เนรมิตห้องเรียน สรุปกิจกรรม และทำพิธีปิด ซึ่งนักเรียนต่างตั้งใจที่จะนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ คุณผู้ชมครับ และในช่วงนี้ Boon News ก็มีสถิติ สิบ อันดับภายในประเทศ อีกทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร มาให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ รวมถึงเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับบรรยากาศการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดน กับคุณรณกรเอี่ยมกำชัยในช่วงของ World News ครับ สำหรับ สิบ อันดับภายในประเทศมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สอง จังหวัดสระบุรี อันดับที่สาม จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่สี่ จังหวัดนครพนม อันดับที่ห้า จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่หก จังหวัดปทุมธานี อันดับที่เจ็ด จังหวัดเลย อันดับที่แปด จังหวัดขอนแก่น อันดับที่เก้า จังหวัดสุรินทร์ และอันดับที่สิบ เป็นของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบสี่ อันดับที่สอง แก้วภูธร แปด อันดับที่สาม นครหลวง สิบ อันดับที่สี่ นครหลวง สิบสาม อันดับที่ห้า นครหลวง หนึ่ง อันดับที่หก นครหลวง หก อันดับที่เจ็ด นครหลวง เจ็ด อันดับที่แปด นครหลวง สี่ อันดับที่เก้า นครหลวง เก้า และอันดับที่สิบ เป็นของนครหลวง สิบสอง ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง World News นะครับข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยเพื่อที่เราจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับข่าวแรกนะครับเป็นกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาครับที่ได้จัดพิธีมุทิตาอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อทัตตาชีโวและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรนิรันดร์กัลยาณมิตรสุภามาศตันทวิวัฒน์เป็นประธานจากนั้นผู้แทนคณะท่านประธานได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาหลวงพ่อทัตตาชีโวเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีพร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมโดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัยกัลยาณมิตรภัทรากัลยาณมิตรวินและครอบครัวเมฆพงศาธรเป็นประธาน และในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับฟังธรรมจากพระครูใบดีกาณรงค์คุเนสโก ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดมนต์บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ สาธุชนทุกท่านต่างมีความปลื้มปีติใจและเบิกบานในบุญในครั้งนี้ แม้สถานการณ์โรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันกำลังเกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตร ณ วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้จัดงานมุทิตาเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อทัตตาชีโวครับ ณ วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่น คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธี มุทิตาเนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อทัตตาชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญกุศลตั้งแต่ภาคเช้า ด้วยการตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ และสืบสานประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพล ก่อนที่จะได้ร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อทัตตาชีโว และประกอบพิธีมุทิตา เนื่องในอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี โดยมีผู้แทนคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายอิบาราคิ ได้ถวายพานพุ่มสักการะ และถวายพานดอกไม้ ในโอกาสนี้ ท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะบริเวณด้านหน้ารูปของหลวงพ่อทัตตาชีโว จากนั้นทุกท่านได้รับฟังธรรมอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ และได้ร่วมกันปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน เป็นลำดับสืบต่อไปครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของทุกศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศนะครับที่ได้ร่วมกันทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ในวันนี้นะครับพวกเราทุกท่านแม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ขอให้เรานะครับทำร่างกายให้แข็งแรงทำจิตใจให้แข็งแกร่งเพื่อผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะครับรณกร อิมกำชัยลาไปก่อนครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกข่าวสารกิจกรรมงานบุญทั่วโลกครับที่ส่งมาให้เป็นกำลังใจในการทำความดีซึ่งกันและกันใกล้ที่จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะครับอย่าลืมทบทวนบุญเก่าปิดงบบุญเก่าเปิดงบบุญใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต้อนรับบุญใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงขอเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมถึงสาธุชนที่เดินทางมาสั่งสมบุญในทุกๆกิจกรรมงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศและวัดพระธรรมกายในต่างประเทศได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ Boon News นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ผ่านทางช่องทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ทีวี และทาง YouTube Channel ได้ที่ Boon News นะครับ ส่วนท่านใดต้องการติดต่อผ่านมายังรายการ ก็สามารถใช้ช่องทางอีเมล address ได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม หรือทาง ไลน์ ไอ ดี ได้ที่ Boon News ที วี ครับ และเราจะลากันไปด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อาปูรติทีโรปุญญสะ คนฉลาดทำความดีทีละน้อย แต่ก็เต็มเปี่ยมด้วยความดี แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Boon News ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญ และสวัสดีครับ